เคยคิดไหมครับว่า ถ้าเรามีเวลาแค่วันเดียว จะสามารถสร้างพิมพ์เขียวธุรกิจให้สำเร็จได้เลย ฟังดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่านี่แหละครับ คือคอนเซปต์หลักของ FranchiseXperts สองพันยี่สิบหก The One Day Business Blueprint วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า โปรแกรมที่เขาว่าเข้มข้นสุดๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนผู้ประกอบการให้เป็นมือโปรได้ยังไง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้หัวใจของโปรแกรมนี้ทั้งหมดเนี่ยมันถูกสรุปไว้ในประโยคเดียวเลยครับ ที่ผมว่ามันเรียบง่ายนะ แต่โคตรทรงพลังเลยก็คือ โตไปด้วยสติ บริหารด้วยระบบ และใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยตัดสินใจ ซึ่งเอ่อมันไม่ใช่แค่คำคมสวยๆ ที่เอาไว้พูดเท่ๆนะครับ แต่มันคือการเอา สาม อย่างมารวมกันเลย ทั้งการพัฒนาตัวเอง การวางระบบให้เป๊ะ แล้วก็การเอาเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เข้ามาช่วย เพื่อให้ธุรกิจมันโตแบบยั่งยืนจริง ๆ เอาละครับ มาดูไทม์ไลน์ของวันเปลี่ยนชีวิตกัน โห ดูสิครับ ตารางแน่นเอียดเลย เริ่มกันตั้งแต่ไก่โห่ตีห้าเลยนะ กับการวางรากฐานให้แน่นปึก พอสายๆหน่อยก็มาเติมเครื่องมือเติมความรู้กันช่วงกลางวัน ตกบ่าย ได้เวลาลงมือทำจริง และพอค่ำๆก็มามองหาโอกาสทางธุรกิจกัน และปิดท้ายวันแบบพีคๆตอนสี่ทุ่มด้วยการกลับมาทบทวนตัวเอง คือมันเป็นโปรแกรมที่คิดมาดีมากจริงๆครับ ครบทุกมิติเลย แล้วไอ้ตารางเวลาที่เราเห็นเมื่อกี้เนี้ยมันไม่ใช่แค่การทำกิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันคือระบบเลย เป็นวงจร ห้า ขั้นตอนที่จะปั้นผู้ประกอบการขึ้นมาจริง ๆ เริ่มจาก step แรกเลยคือ ปรับ mindset ก่อน จากนั้นก็มาเติม skill หรือทักษะที่ต้องใช้ พอมีของแล้วก็มาตั้ง goal หรือเป้าหมายให้ชัดๆไปเลย แล้วก็ออกไปมองหา opportunity หรือโอกาสทางธุรกิจ และสุดท้ายที่สำคัญมากคือ reflection หรือการกลับมาทบทวนตัวเอง แล้วมันก็จะวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้เราเก่งขึ้นโตขึ้นอย่างยั่งยืน โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันทีละช่วงเลยดีกว่า เริ่มกันที่ช่วงเช้าตรู่เลยครับ The Morning Foundation หรือการวางรากฐานตอนเช้า เคยได้ยินไหมครับว่าถ้าเริ่มวันดีๆ เนี่ย มันเหมือนชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่า ช่วงนี้แหละครับ คือการสร้างวินัยให้ตัวเองจากข้างใน แล้วก็ฝึกมองตลาดให้ออก มองให้ขาด เพื่อให้พร้อมเจอกับทุกอย่างที่จะเข้ามาในวันนั้น มาดูกันที่session แรกเลยตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้ากับ Early Risers หรือที่เรียกว่าคนตื่นทำก็ได้ครับ คือมันไม่ใช่แค่การบังคับให้ตื่นเช้านะครับ แต่มันคือการปลุกสมอง ปรับจูนความคิดของเราให้พร้อมลุย เราจะได้เรียนรู้เลยว่าพวกที่คนที่เขาประสบความสำเร็จกันเนี่ยเขาทำอะไรกันตอนเช้า เอากิจวัตรของพวก ซี อี โอ ระดับโลกมาลองทำตามดู แล้วที่เด็ดคือมีให้จองคิวเพื่อ pitch ไอเดียธุรกิจของตัวเองด้วยนะ แล้วไฮไลท์ของช่วงเช้าตรู่นี้เลยนะ มันอยู่ที่คำถามเดียวเลยครับคำถามที่ว่าวันนี้ฉันจะเรียนรู้อะไรคำถามที่ดูเหมือนง่ายนะ แต่ทรงพลังมาก มันเหมือนเป็นการเปิดสวิตช์สมองเราให้พร้อมรับความรู้ใหม่ๆ ตลอดทั้งวันเลยครับ เป็นการสตาร์ทวันที่แบบมีเป้าหมายชัดเจน พอพ้นช่วงเจ็ดโมงเช้าไปก็มาต่อกันที่ Breakfast Business Talk ครับ ช่วง แปดโมงถึง สิบ โมง ลองนึกภาพตามนะครับ นั่งกินข้าวเช้า จิบกาแฟไป แล้วก็ได้อัปเดตเทรนด์ธุรกิจใหม่ๆ ไปด้วย ได้ไอเดียลงทุนเล็กๆ น้อยๆที่แบบเออ เอาไปทำต่อได้เลย ที่เจ๋งคือขนาดรีวิวคาเฟ่หรือร้านอาหารเนี่ยยังเอามาถอดบทเรียนธุรกิจได้เลยครับ เป็นการเปิดโลกธุรกิจทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศไปในตัว แบบชิลๆเลย พอช่วงเช้าเราปูพื้นฐานเรื่อง mindset กันแน่นแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้พอเข้าช่วงกลางวันปุ๊บ ก็ได้เวลามาเติมของกันแล้วครับ ในช่วง The Midday Toolkit เนี่ยนะครับ คือการแจกเครื่องมือ แจกกลยุทธ์ ที่ไม่ใช่แค่เรียนแล้วเก็บขึ้นหิ้งนะ แต่เป็นของที่เอาไปใช้ทำมาหากินได้จริงทันที และมื้อเที่ยงเนี่ยก็ไม่ใช่แค่พักกินข้าวนะครับ มันคือ lunch break biz เลยแหละ คือเป็นช่วงที่อัดแรงบันดาลใจให้แบบเต็มที่ เราจะได้มานั่งแกะโมเดลธุรกิจ ดูเคสที่น่าสนใจต่างๆ มีการแจกเครื่องมือ มีเทมเพลตให้เอามาใช้ได้เลย และที่พีคสุดๆ คือ จะได้ฟังบทสัมภาษณ์สั้นๆ แต่โคตร insight จากเจ้าของธุรกิจตัวจริงเสียงจริง ที่จะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงบ่ายที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้ว เรียนมาทั้งเช้าแล้วนี่นะ ช่วงนี้คือเวลาลงมือทำจริงครับ ใน Afternoon Action and Accountability เราจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เรียนมาให้กลายเป็นการลงมือทำจริง ๆ จังๆสักที ในช่วงที่เรียกว่า Goal Setter เนี่ยนะครับ เราจะไม่ได้แค่นั่งคิดคนเดียว แต่จะมาตั้งเป้าหมาย แล้วก็ลุยไปพร้อม ๆ กันเลย ทุกคนจะได้แชร์เป้าหมายของตัวเองให้เพื่อนๆฟัง ช่วยกันวางแผน Action Plan สามสิบ วันที่มันทำได้จริง แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจด้วย คือมันเป็นการสร้างบรรยากาศที่แบบทุกคนช่วยกันผลักดันกันไปข้างหน้าให้ถึงเป้าหมายเร็วขึ้น และนี่เลยครับคำถามเด็ดของช่วงบ่ายคำถามที่จะคอยจุดไฟให้เราตลอดก็คือ วันนี้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นแค่ไหนแล้ว มันไม่ใช่แค่ถามว่าเอ่อวันนี้ทำอะไรไป แต่มันกระตุ้นให้เรามองเห็นความก้าวหน้าของตัวเองทุกวันเลยครับ ให้เราได้ฉลองกับชัยชนะเล็ก ๆ ที่มันจะพาเราไปสู่เป้าหมายใหญ่ ๆ ได้โมเมนตัมให้เราอยากลุยต่อจริง ๆ ครับ พอเข้าสู่ช่วงเย็นนะครับ ก็ถึงเวลาเปลี่ยนโหมดแล้ว จากที่วางแผนกันมาทั้งวันเนี่ยคราวนี้ถึงเวลาของการตัดสินใจครับ ช่วงเย็นนี้แหละ เราจะเอาความรู้ทั้งหมดที่อัดกันมาทั้งวัน มาใช้มองหาโอกาสลงทุนจริง ๆ จังๆกัน ใน session Franchise Focus นี่คือของจริงเลยครับ เหมือนเป็นการเปิดโลกแฟรนไชส์เพื่อหาโอกาสใหม่ๆให้กับทุกคนเลย เราจะได้ดูแฟรนไชส์ที่น่าสนใจ ทั้งของไทยของต่างประเทศ มีการวิเคราะห์ อาร์ โอ ไอ กันแบบละเอียดเลยว่าลงทุนไปแล้วคุ้มไหม แล้วก็ได้คุยกับเจ้าของแฟรนไชส์จริง ๆ ด้วย มีช่วงถามตอบแล้วก็ให้pitch ไอเดียเล็ก ๆ ของตัวเองได้อีก นี่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเวลาวิเคราะห์กันเนี่ยเราไม่ได้คุยกันลอยๆนะ แต่เราลงลึกถึงตัวเลขเลย ดูสิครับ มีทั้งเงินลงทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะคืนทุนได้ในกี่เดือน เพื่อให้ทุกคนตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลจริง ๆ ไม่ใช่ใช้แค่ความรู้สึกว่า เออ น่าจะดีแบบนั้น แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของวันแล้วครับ โห ลุยกันมาทั้งวันกับ Closed Door Session ตอนสี่ทุ่ม ช่วงนี้ก็จะเป็นการปิดท้ายวันแบบคุณภาพจริง ๆ ครับ เราจะมาสรุปทุกอย่างที่เรียนกันมา ขอบคุณซึ่งกันและกัน แล้วก็รับข้อคิดดีๆ ไปนอนคิดทบทวน เหมือนเป็นการชาร์จแบตให้ใจเราอะครับ ให้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ โอเค ทีนี้เรามาถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างนะครับ ว่าทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันคือการปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ของเขาสำหรับปี สองพันยี่สิบหก เลย มันคือการยกระดับ FranchiseXperts จากที่เคยเป็นแค่ Community ให้กลายเป็น Ecosystem หรือระบบนิเวศทางธุรกิจที่มันครบวงจรจริง ๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันชัดเจนมาก ๆ เลยครับ คือจากเดิมที่เป็นแค่ Community ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นคลัสเตอร์ธุรกิจที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จากเดิมที่หลายคนอาจจะตัดสินใจด้วยความรู้สึก ต่อไปนี้จะใช้ เอ ไอ และข้อมูลเป็นหลักเลย และที่ผมว่าสำคัญที่สุดนะ คือการเปลี่ยนจากการมองแค่การโตเร็วๆ ไปการเติบโตอย่างมีสติ คือโตแบบมั่นคงและยั่งยืน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจของ FranchiseXpert สองพันยี่สิบหก ออกมาเป็นประโยคเดียวเลยนะ ก็คงจะเป็นประโยคนี้แหละครับ Grow with mindfulness, manage with A I, move forward together หรือก็คือโตไปด้วยสติ บริหารด้วย เอ ไอ และก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน เนี่ยแหละครับ คือภาพอนาคตที่เขาอยากจะสร้างขึ้นมา เพื่อความยั่งยืนของทุกคนที่อยู่ใน Ecosystem นี้ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันนะครับว่า ถ้ามีเวลาแค่วันเดียวที่สามารถออกแบบพิมพ์เขียวสำหรับอนาคตทางธุรกิจของเราได้ทั้งชีวิต มันจะน่าสนใจขนาดไหน FranchiseXpert สองพันยี่สิบหก ก็คือคำตอบของคำถามนี้แหละครับ เป็นโอกาสที่น่าจับตามองมากๆจริงๆ